ข่าวสารฟุตบอลวันที่ 2 มิถุนา 2566 นะครับ ปืนใหญ่กับผีเร่งคว้าตัวเดแคลน ไรซ์ปฏิเสธข้อเสนอย้ายไปเล่นให้บาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการครับ นักเตะต้องการลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไป กองกลางจากสโมสรเวสต์แฮมที่เป็นที่สนใจของหลายสโมสรทั่วยุโรป หลังจากสถานการณ์ด้านสัญญากำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายนะครับ ถ้าเวสต์แฮมไม่ขายปีนี้ปีหน้าก็เสียฟรีเลยนะครับ เวสต์แฮมต้องพิจารณาข้อเสนอแล้วตอนนี้ หนึ่งในนั้นคือบาเยิร์นมิวนิกที่ให้ความสนใจในมิดฟิลด์วัย 24 ปีเดลี่เมลนะครับ รายงานว่าไรซ์จะปฏิเสธการย้ายไปเล่นให้เสือใต้เพราะนักเตะต้องการเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไป ส่งผลให้ตอนนี้อาร์เซนอลเดินเครื่องเต็มสูบเลยนะครับ ด้วยการส่งข้อเสนอ 90 ล้านปอนด์เลยนะ อาร์เซนอลสู้นะ หวังว่าเวสต์แฮมจะเปิดทางให้นักเตะย้ายทีมในขณะเดียวกันนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งให้ความสนใจไม่ต่างกัน แต่นั้นแมนยูจะเจรจาต่างกับอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลยื่น 90 ล้านปอนด์แต่แมนยูจะแนบนักเตะไปในการพิจารณานะครับ ใส่แฮร์รี่แม็กควายไปหรือเปล่าครับ ไรท์ถือเป็นแกนนำหลักของเดอะแฮมเมอร์ต่อเนื่องในการลงสนาม 49 เกมจากทุกรายการทำได้ 5 ประตูกับ 4 แอสซิสต์นะครับ และกำลังช่วยทีมชิงกับฟิออเรนติน่านะครับ นัดชิงวันพุธที่ 7 มิถุนายนนี้นะครับ และถ้าอย่างนี้แมนยูแนบใครล่ะ แนบเฟสแนบแม็กไวเหรอ หรือแนบใครอีก ยังไม่รู้รออัปเดตข่าวสารต่อไปนะครับ